จริงๆมันมีสินค้าบางประเภทนี่นะครับ มันเหมือนกับสร้างความผูกพันในจิตใจของผู้บริโภคได้
อืม
ค่ะ
นะฮะเช่นมีความรู้สึกว่า สมมติง่ายที่สุดเลยนี่คือแบรนด์เสื้อผ้า
ค่ะ
นะครับคือมีความรู้สึกว่า ถ้าใส่อันนี้แล้วเนี่ยจะต้อง ดูดีดู มีระดับขึ้นมาทันที นะฮะแล้วเพราะฉะนั้นพอเวลาเขา ผ่านไปแล้วมองเห็นเนี่ย ถึงแม้ตอนแรกไม่ซื้อเนี่ยมันเหมือน
อืม
มันฝังอยู่ในหัว แล้วก็ไม่ลืม
อืม
อืม
และอาจจะเดิน ตอนแรกเหมือนกับเดินจะตัดสินใจว่าจะซื้อดีไม่ได้ดูสินค้าอื่นก่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่มัน ถ้าแบรนด์ที่มีพลังตรงนี้เนี่ย มันก็สามารถผูกพันและวนเวียนอยู่ในสมองเขาได้ไม่ต้องเดินกลับมาซื้อเดินกลับมาจ่ายตังค์อยู่ดี
อืม ค่ะ ทำยังไงให้ลูกค้าแบบว่าเดินผ่านไปแล้วแล้วมันมีแรงดึงดูดว่าเอ๊ะยังไงยังไงต้องกลับมาเอาตัวนี้ให้ได้กลับมาซื้อสินค้าตัวนี้ให้ได้ตัวเจ้าของแบรนด์น่ะต้องสร้างยังไงคะ
คือในที่สุดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารการตลาดนะครับเรื่องของ
อืม
branding มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะก็คือการที่มีความชัดเจนว่าแบรนด์นี้เนี่ย เป็นตัวแทนของอะไรมีจุดยืนอย่างไรเนี่ย ก็เช่นสมมติว่าเป็นแบรนด์ที่ เป็นแฟชั่นที่ล้ำสมัยอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับคนใส่ก็จะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
โอเคถ้าฉันใส่ตัวนี้แล้วฉันเป็นคนที่แบบเป็น fashionista เป็นคนที่อยู่ในระดับที่นำสมัยอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะติดตามแล้วก็จะ ผูกพันอยู่กับแบรนด์นี้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าแบรนด์บางแบรนด์เอาง่ายๆเลยพวก premium brand ทั้งหลายนี่ luxury brand ทั้งหลาย
อืม
คือแพง แพงแบบไร้เหตุผล
อื
อืม
ครับ
ม
ก็คือคนทั่วไปรู้เลยว่านี่แพงมาก
ค่ะ
ครับพอแพงมากเนี่ยคนใส่ก็มีความรู้สึกว่าฉันใส่แล้วดูมีฐานะที่ดี
อ๋อ
นะครับ อย่างแบรนด์นาฬิกาหลายแบรนด์นี่เป็นเลยนะครับ แบรนด์ที่ basic ที่สุดก็อย่าง Rolex Patek Philippe หรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าแบรนด์รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยที่เพิ่งมีชื่อเสียงได้ ไม่เท่า Rolex หรือ Patek Philippe ก็อย่าง Richard Mille ระยะหลังๆนี่ก็มาแรงนะครับก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหเรือนละ36ล้านอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าฉันใส่สักเรือนหนึ่งเนี่ยคนก็คงมองแต่ข้อมือฉันนะ
<laughs>
ครับแล้วก็มองหน้าว่าโอเคใครนะมีสตางค์ใส่
ค่ะ
ครับมันก็เลยเป็นความผูกพันทางด้านจิตใจว่าต้องหาซื้อมาให้ได้สักเรือนหนึ่ง
อื
นะครับ
ม
คืออย่างตลาดนาฬิกาเนี่ยผมเพิ่งคุยกับผู้ประกอบการมาไม่นานมานี้
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย จองคิวบางรุ่นเนี่ยที่ออกมาอย่างโรเล็กเนี่ย
ค่ะ
จองกัน8 ปีนะครับ
อือหือ
อืมอื้อฮือ
8 ปียังไม่รู้ว่าจะได้เลยหรือเปล่าแล้วเขาออกเป็น
ค่ะ
limited edition มาเนี่ย
อืม
แล้ว ทางโรเล็กสำนักงานแม่เนี่ย เขากำหนดกับผู้ขายเลยนะบอกว่าล็อตนี้ ให้ปล่อยอาชีพหมอ
โอ
อืม้
ล็อตนี้ให้ปล่อยอาชีพทนาย
โอ้โ
อืม
ล็อตนี้ให้ปล่อยนักการเมืองเขากำหนดมาอย่างนั้นเลยนะ
ฮ ขนาดนั้นเลยค่ะ
ฉะนั้นหลายคนก็ที่เข้าคิวไว้ก็ต้องรอคิวรอคิว
อา
โอ้โห
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช่เป้าหมายในการขายเขาอะ เราก็
แทบไม่มีโอกาสได้เลยได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลย
ไม่มีโอกาสซื้อเลย นะ แต่ว่า
มีอีกทางต้องเป็นลูกค้าใหญ่
โอ้โฮ
<laughs> แต่ว่าแบรนด์ที่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยแบรนด์เลือกลูกค้าได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆถ้ามองต่ำลงมานิดนึงคือแบรนด์สินค้าทั่วๆไปเนี่ยทำยังไงจะได้ใช้หลักตัว endowment ตัวเนี้ย endowment effect ใช้หลักจิตวิทยาตัวเนี้ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้คะ
อื ม
ก็จริงๆเนี่ยง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการสื่อสารการโฆษณา
ค่ะ
นะครับคือถ้าทำให้มันรู้สึกว่ามัน มีความผูกพันกันและยิ่งในยุคนี้เนี่ย เป็นยุคที่สามารถเป็น individual marketing ได้
อืม
อืม
นะครับเป็นการสื่อสารไม่ใช่ mass marketing ที่แบบสาดเข้าไปในสปอตอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการสื่อสารตัวต่อตัวให้รู้สึกว่ามี
ค่ะ
exclusivity มีความรู้สึกว่านี่เป็นลูกค้าสำคัญนะครับแบรนด์มีการพูดคุยหลายคนก็จริงๆก็เริ่มทำอยู่นะครับเบสิกที่สุดก็คือการให้ add ไลน์เข้ามาแล้วก็มีไลน์กลุ่มของแบรนด์นั้นใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ก็เกิดความผูกพันทางใจขึ้นมาได้แต่วันนี้ไม่ได้ดื่มกาแฟ
อืม
นะเชื่อไหมว่าอย่างคนที่รักแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยนะครับแบรนด์บางแบรนด์นี่เป็นที่รักถึงขนาดที่เรียกว่าตัวแบรนด์เนี่ยไม่ต้องทำไลน์กลุ่มเองนะ
อืม
เขามี
ลูกค้าทำ
ลูกค้าทำแล้วก็ชวนคนเข้ามาในกลุ่ม
อืม ค่ะ
ครับอย่างปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับแบรนด์ที่ basic มากๆเลยอย่าง Amazon Cafe ของปตทเนี่ย
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
ในต่างจังหวัดหลายจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ
มีกลุ่ม Amazon ที่แบบลูกค้าทำขึ้นมาเอง
อืม
อืม
นะแล้วก็พูดคุยผ่านไลน์กลุ่มเนี่ยแล้วก็รวมถึงดึงคน พนักงานที่อยู่ในร้านเข้ามาในกลุ่มด้วย
ค่ะ
นั้นบางทีเขาสั่งกาแฟกันนี่เขาสั่งผ่านไลน์
โอ้โฮ
อื ม
นะครับแล้วก็ให้คนไปรับนะครับ
อืม
ในต่างจังหวัดก็มีบริการพวก delivery ที่เป็นรับ
ค่ะ
เหมือน Grab เหมือน Line Man อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ในแต่ละจังหวัดเขาก็มีของเขาอยู่ด้วยหรือบางคนก็ให้ลูกน้องไปรับแต่สั่งผ่านไลน์กลุ่มแล้วก็มีการ
อืม ค่ะ
อืม
พูดคุยกันเป็น เป็นส่วนตัวเป็นตัวบุคคลก็จะ
ค่ะ
คือ
รู้จั
โอ้โห
กคนชงกาแฟรู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles>
มันเป็นการ
คืออันนั้นเรียกว่าเหนียวแน่นมาก
อืม
สร้างความสัมพันธ์
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนมันซื้อมาขายไปนะครับฉันก็ไม่รู้จักแล้วไอ้น้องคนที่เสิร์ฟกาแฟฉันอยู่ทุกวันเนี่ยชื่ออะไรหรืออะไรอย่างไร
อืม
แต่พอมีเครื่องไม้เครื่องมือแบบไลน์แบบ Instagram พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเกิดการปฏิสัมพันธ์เกิดการพูดคุยเกิดความ
ค่ะ
อืม
รู้จักกันในแง่ของบุคคลฉะนั้นเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยบุคลากรในหลายๆ
อ๋อ
สินค้าเนี่ยคือตัวแทนที่สำคัญมากของแบรนด์
ค่ะเลยกลายเป็นเหมือนกับการตลาดไม่ได้เกิดจากฝั่งนักการตลาดนะแต่ว่ามันเกิดจากผู้บริโภคที่เขาชื่นชอบแล้วก็รวมกลุ่มกันย้อนทางกลับแบบนี้ได้เลย
อืม
อื
ครับ
เหนียวแน่นจริงๆ
มอืม
นะคะตอนนี้ถ้าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าล่ะคะยกตัวอย่างอย่างท่านฟังบางท่านเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ขายสินค้าออนไลน์
อืม
ทำเรื่องของขายของกินของใช้เสื้อผ้าพวกเนี้ยจะใช้หลักการบริหารอย่างเงี้ยได้ยังไงบ้างคะเอาไปปรับใช้
คือจริงๆเนี่ยทุกคนชอบความรู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกค้าพิเศษ นะครับ
ค่ะ
ถ้าคนขายเนี่ยจริงๆมันเป็น basic ดั้งเดิมเลยนะสมัยก่อนที่ขายกันผ่านร้านสมัยนี้มาผ่านออนไลน์เนี่ย
อืม
มันก็พื้นฐานเดียวกันคือคุณต้องจำลูกค้าคุณให้ได้
อืม
นะครับถ้าซื้อมาขายไปมันก็จบไปแล้วเขาก็ไปซื้อเจ้าอื่นได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณจำนะเขาทักมาครั้งที่สองเนี่ยคุณทักชื่อเขาถูกคุณสามารถบอกไซส์เขาได้
อืม
นะครับพวกนี้นี่มันเป็นระบบข้อมูลเนี่ยที่ถ้าเก็บ Data ดีๆเนี่ยเวลา จัดระบบดีๆเนี่ยเวลาคนส่ง message มาหรือว่าขอทักมาว่าจะขอซื้อสินค้ารุ่นนี้
ค่ะ
สำคัญนะครับปั๊บเนี่ย มีข้อมูลลูกค้าคนนี้อยู่เนี่ยมันสามารถทำอะไรนิดๆหน่อยๆที่ทำให้เขาเกิดความผูกพันทางจิตใจได้บอกแม่ค้าเจ้านี้เจ๋ง นะครับ
อืม
รู้จักเราด้วยนะครับพูดคุยกันเหมือนแบบโอ้โหเป็นลูกค้ากันมา นานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็เกิดความผูกพันกับแบรนด์หรือกับร้านค้าออนไลน์ได้อย่างดี
อืม
ครับ
อืม
พูดถึงออนไลน์เนี่ยจะนึกถึงหลักการหนึ่งค่ะอาจารย์คะอย่างบางทีเราสั่งซื้อของอะค่ะของมาส่งเนี่ยเราสั่งอย่างเดียวนะแต่ว่าในกล่องเปิดมาโอ้โหมีแถมมาอีกหลายอย่างมากมายในเครือของเขาเลยมันก็ให้ความรู้สึกที่ รู้สึกประทับใจเหมือนกันนะคะอันนี้มันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Endowment Effect ด้วยไหมคะ
แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสร้างความรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ย
อืม
มีที่เราเป็นคนพิเศษอะ
อืม
อืม
ความสำคัญมันจะรู้สึกงั้นแล้วก็ในจุดมันก็คือสร้างความผูกพันในจิตใจได้ว่าแบรนด์อื่นไม่เห็นแถมอะไรมาเลย
ค่ะ
นี้มาทีไรเนี่ยเขานู่นนี่มาทุกทีเลยมีนู่นมีนี่มาให้
อืม
ครับเป็นลักษณะนั้น
อืม อื
ก็
ม
สามารถสร้างกันได้พวกนี้เป็นเรื่องของฐานลูกค้าจริงๆยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคของ Data นะครับสิ่งที่สำคัญที่อยากจะแนะนำก็คือการเก็บข้อมูลหรือเก็บ
ค่ะ
Data ของลูกค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อื
นะครับ
ม
อืม
เพราะว่าลูกค้าที่เป็น เนี่ยอย่างแบรนด์เสื้อผ้าหรือของกินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าประจำคือลูกค้าประจำ
อืม
อืม
บอกเลยลูกค้าประจำคือยอดขายเรา 80%
อืม
อืมส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ
นะครับ ใช่ นะฮะสูตรนี้มันมีเก่าแก่โบราณมาตั้งแต่สมัยที่เป็นร้านอาหารหรือเป็นร้านช็อปแล้ว
ค่ะ
สูตรที่เขาเรียกว่าสูตร 80-20
ค่ะ
ครับ 80% นี่คือลูกค้าประจำ
อืม
อีก 20% นี่คือลูกค้าจรสมมติยกตัวอย่างว่า KFC สักสาขาหนึ่งนะครับสมมติ KFC สาขาสีลมเนี่ย 80% ของรายได้นี่ก็คือคนที่อยู่ในย่านนั้น
ค่ะ
อาศัยอยู่หรือมีออฟฟิศอยู่แล้วก็เป็นลูกค้าประจำนะครับส่วนอีก 20% ก็คือ อาจจะเป็นคนที่อยู่รังสิตผ่านมาแล้ววันนั้นหิวแล้วเข้ามากิน KFC
อื
นี่เป็นลูกค้าจร
ม ค่ะ
ตรงนี้เข้ามาหมุนเวียนกันไป 20% แล้วก็ไม่ใช่หน้าเดิมด้วย
อืม
แต่ 80% ที่เป็นรายได้หลักของร้านนี่คือลูกค้าเดิม นะครับที่
อืม
หมุนเวียนมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักเขาเรามี อะไร offer ให้เขาเนี่ยเขาก็จะยิ่งเป็นลูกค้าเราแล้วก็จะยิ่งเพิ่มยอดขายเราจากเดิมเขา ทานอาทิตย์ละครั้ง ก็สามารถเพิ่มให้เป็นอาทิตย์ละ2 ครั้ง 3 ครั้งได้
อื
นะครับถ้าเรารู้จักสร้างพลังตรงนี้ให้เกิดความดึงดูดให้เขาความรู้สึกว่าเขาคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลา
ม ค่ะ อืม
นะฮะเป็นอย่างนั้น
อื
ความถี่ความถี่ของการเหมือนกับคอย
ม
สื่อสารกับลูกค้าอันนี้ก็สำคัญถูกไหมคะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ลืมเราต้องกระตุ้นกันอยู่บ่อยๆเราถึงเห็นการโฆษณาการส่งข้อความอะไรมาทางไลน์ทางแอปพลิเคชันต่างๆเยอะมากเลยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
เขามาให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวอย่างสมมติว่ายกตัวอย่าง
อืม
KFC ต่อ
ค่ะ
สมมติเรามีข้อมูลลูกค้ารายนี้อยู่นะครับเรารู้ว่าลูกค้าคนนี้ โทรมาเบอร์นี้หรือแวะมา
ค่ะ
อะไรเนี่ยเขาสั่งเมนูนี้
อืม
เขาสั่งไก่กรอบใช่ไหมครับเรารู้ว่าแล้วเขาชอบไก่กรอบ
ค่ะ
ปั๊บเนี่ย เขาหายไป2 วันเนี่ยเราส่ง message ไปหาเขาได้ ว่า
อืม
เช้านี้9 โมงเนี่ยไก่กรอบจะออกมาจากกระทะใหม่ๆเลย
ค่ะ
อร่อยที่สุดคุณสนใจไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
พอเขาได้อย่างนี้เขาบอกเอ้ยจำได้ด้วยว่าเรา ชอบไก่กรอบ
อืม
อ่ะงั้นสั่งซะหน่อยนะฮะ
โอ้โฮค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะนั้นมันจะมีความรู้สึกส่วนตัวมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้จักเรานะเขาทักมาบอกเราด้วยนะ
อืม
ว่าเนี่ยถ้ามากิน9 โมงนี่อร่อยสุดเลยนะเพราะมันลงจากกระทะใหม่ๆหรืออะไร
ค่ะ
นะฮะเป็นลักษณะ
โอ้โฮ
มันสามารถสร้างความสัมพันธ์แบบนี้ได้
อืม
ในสุดพอสร้างบ่อยๆนู่นนี่บ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะสามารถเป็นอะไรที่เป็นพลังอย่างแท้จริงที่เขาไม่ลืมแบรนด์เราเลยตลอดเวลา
ค่ะในแง่บวกการสร้างความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันก็จะแน่นอนว่าดีกับยอดขายดีกับสินค้าดีกับการเติบโตของบริษัทแต่ว่ามันมีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมคะในมุมกลับกัน
อืม
ก็คือสร้างความรำคาญ
อ๋อ
นะครับ
เออมาบ่อยเกิน
คือเยอะเยอะไปก็ไม่ดี
ค่ะ
ครับ หรือว่ามันต้องมีจังหวะที่พอเหมาะหรือว่ามี story มีเหตุการณ์ที่พอเหมาะ
อื
นะครับ
ม
ไม่ใช่ว่า AR ก็จะพยายาม ยัดเยียด นู่นนี่ทั้งที่บางอย่างเนี่ย ถ้าทำอย่างหลับหูหลับตาบางครั้งก็ไปเสนอขายในสิ่งที่เขาไม่ชอบ
อืม
นะฮะสมมุติว่าเราไม่ได้เก็บข้อมูลลูกค้าเลยแล้วเราก็พยายามไปยัดเยียดขายตัวนั้นให้เขาสมมติเป็นเมนูอาหารที่เขาไม่ชอบเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ผมว่าวันนี้มีพายทุเรียนออกมาแล้ว
อา
ใช่ไหมครับ ไอ้คนรับก็บอกว่าฉันไม่ชอบทุเรียนแต่ฉันไม่ทุเรียน
อืม
อ๋อ
นะครับแหมนี่ไม่รู้จักฉันแล้วนี่อะไร
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีข้อผิดพลาดเหล่านี้ได้ที่ทำให้ในที่สุดแล้ว
อืม
ต่อให้เกิดความรู้สึกว่ากลายเป็นรู้สึกไม่ดี
อืม
นะครับหรือว่าถี่ไปก็เกิดความรำคาญนึกโอ้ยัดเยียดจังเลยก็จะขายนู่นขายนี่
อืม
ค่ะ
นะฮะพ่วงนู่นพ่วงนี่มันก็ลำบาก
อืม
อืม
ก็ต้อง
Database Database ที่ลูกค้าเคยรับประทานอะไรลูกค้าเคยซื้อสินค้าแบบไหนตรงนั้นสำคัญทีเดียวเพื่อเป็นการแบบพอบอกพูดไปถึงปุ๊บลูกค้าเออเขาจำเราได้ด้วยเฮ้ยเขารู้นะว่าเราชอบแบบนี้อ่ะส่งมาต้องซื้อหน่อยสิ
อืม
ความรู้สึกนั้นมันจะเกิดขึ้นถ้าลูกค้ารู้สึกดีกับสิ่งที่คุณส่งไปนั่นเอง
ค่ะ
อืมค่ะแต่ว่าความบ่อยนี่สิบางคนอาจจะบอกอ้าวแล้วบ่อยแค่ไหนลูกค้าจะรำคาญหรือไม่รำคาญ
อืม
ตรงนี้อะไรเป็นตัวตัดสินความบ่อยตรงนี้คะ
ก็ ตรงนี้ยากเหมือนกันต
อื้ม
องเป็นคนช่างสังเกตเพราะว่าลูกค้าระดับความรำคาญของลูกค้าแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
อืมเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
นะครับ
แล้วเนี่ยเลยเคยสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์เนี่ยบางครั้งพอทัก inbox ไปแป๊บเดียวเขาก็จะรัวๆๆๆเข้ามาเลย
แล้วมันเหมือนระบบอัตโนมัติเซตไว้แล้ว <chuckles>
พอรัวมาเสร็จแล้วบางครั้งก็คุณพี่คะรออยู่นะคะตอบหน่อยสิคะ
อา
ไอเราทำงานอยู่นะอ้าวเดี๋ยวก็เด้งเด้งเด้งมาเด้งมามากๆบอกยุ่งอยู่อย่ากวน ดิฉันตอบไปเลยคือเราก็ไม่รู้เราคุยกับคนหรือคุยกับ
<chuckles> เออ บอตนะ
bot นะ robot หรือคนไม่รู้
<chuckles> ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยภายใน10 นาทีแล้วจะมาเร่งรัดไอฉัน
อืม
ทำให้เวลา inbox กลับไปทางพวกแม่ค้าเนี่ยไม่ค่อยกล้าแล้วเดี๋ยวนี้เพราะมันจะตามมาถี่ๆมากเลยอันนั้นเขา
อืม กลัวมาเป็นชุด
อาจจะใช้ robot ก็ได้ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ใช่
อืม
ก็จะเจอกันอย่างนั้นเยอะแล้วก็มีพวกที่แบบขายออนไลน์เนี่ยแล้วพอจุดพอส่งของครั้งแรกเนี่ยเนื่องจากมันต้องกรอกข้อมูลกรอกโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
อืม อืม
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
นะครับหลังๆคือโทรมาแล้ว
อืม
อืม
ทีนี้อย่างผมที่เจอประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยพอโทรมาเนี่ยผมไม่สะดวก
อืม
อืม
เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ทั้งวันในการที่จะ work from home
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะออนไลน์ สมมุติว่าเวลาประชุมออนไลน์อยู่เนี่ยประชุมซูมอยู่เนี่ย ถ้าโทรศัพท์เข้าปั๊บเสียงเราจะหายไปจากที่ประชุมเลยแล้วเราก็
อา
ต้องกดทิ้ง
ค่ะ
อืม
ก็โทรมาอีก โทรมา 5 หนแล้ว5 หน ครับ
อ้อ
มันไม่ไหวอย่างนั้นมันก็ต้องรู้ว่า
เป็นการกวนอืม
คือถ้ากดทิ้งถ้าลูกค้ากดทิ้งสักครั้งเดียวน่าจะรู้นะว่าเขาติดธุระอยู่
ใช่ใช่
อืม
แต่วิญญาณแม่ค้ามันเข้าสิงเนี่ยก็กระหน่ำโทรโดยที่
<chuckles>
ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของลูกค้าก็มีนะ
กลายเป็นข้อเสียกับแบรนด์เอง
ใช่
อืม
อืม
ใช่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ก็ต้องพอดีต้องรู้จักลูกค้าให้ดี
ค่ะ
อืม
รู้จักจริงๆไม่ใช่ว่าทำตัวเป็น robot นะ
โอ้
อืม
คือบางคนไม่ได้ใช้ robot นะแต่ทำตัวเป็น robot
<chuckles>
<laughs> อันนั้นคุณต้องใส่จิตวิญญาณไปนิดนึงสวิตมาเข้าไปอีกนิดนึงด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าวิธีการที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยอยู่ในใจของลูกค้าอันนี้มันมีความสำคัญมากทีเดียว
อืม
ทำยังไงให้ลูกค้าแบบเฮ้ยยังไงยังไงนะมันเหมือนของอันเนี้ยของชิ้นเนี้ยมันควรเป็นของฉันนะฉันต้องได้ครอบครองฉันต้องเป็นเจ้าของนะกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยแม่ค้าควรทำยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยนี่นะครับก็คือ ต้องกลับมาเรื่องข้อมูลอีกนะครับประเด็นแรกก็คือเมื่อลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าเรา
อืม
เราต้องเริ่มเก็บข้อมูล
ค่ะ
อืม
พอเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เก็บอย่างเดียวก็ต้องถัดมาต้องวิเคราะห์ ครับ
อืม
วิเคราะห์แล้วก็ต้องทำฐานข้อมูลภายในไว้ นะครับอย่างที่บอกผมว่าลูกค้ารายนี้ไม่ชอบให้โทรนะ
ค่ะ
คุณต้องมีบันทึกไว้หน้าจอแล้วให้พนักงาน
อืม
รู้ว่า ลูกค้ารายนี้อย่าโทรส่ง message อย่างเดียว
ค่ะ
ครับ ลูกค้ารายนี้ไม่ชอบให้ติดต่อไปบ่อยๆนะ
อืม
ไม่ชอบโปรโมชั่นนี้ไม่ชอบสินค้าตัวนี้ไม่ชอบอาหารรสชาตินี้
อืม
คือมันต้องมีข้อมูลพวกนี้เนี่ยอยู่บนหน้าจอของพนักงาน
ค่ะ
อื
ครับเพื่อที่จะสร้างระบบตรงนี้เนี่ยให้ไม่ก่อให้เกิดความรำคาญให้กับลูกค้า
ม
นะครับลูกค้าเขาจะรู้สึกกับแบรนด์ดีไปเรื่อยๆมันก็เกิดความ
อืม อืม
แน่นอนพอรู้สึกดีเนี่ยมันก็จะสื่อสารกันบ่อย
ค่ะ
สื่อสารกันบ่อยมันก็ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ นะครับ
อืม
อืม
และในสุดเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาติดกับแบรนด์นี้มาก
อืม
อืม
ๆก็แล้วก็มีอะไรนี่จะนึกถึงแบรนด์นี้ก่อนนะครับก็เป็นลักษณะ
อืม ค่ะ
ในช่วงแรกมันอาจจะยากอะนะคะในการที่ต้องลงรายละเอียดต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลแต่ว่าระยะยาวมันเป็นผลดีกับสินค้าแน่ๆกับแบรนด์แน่ๆอืม
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ แง่คิดที่คุณวิทัศน์บอกมาเนี่ยก็คือได้ประโยชน์ท่านผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้กับตัวสินค้าของตัวเองได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณวิทยวัฒน์ค่ะ
อืม ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ